สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับมื้อนี้ครับ เดินทางมาฮอดจอดถึงแล้วครับกับมาหาครับพี่น้องครับ พร้อม
สวัสดีคร
พัร้อมกับเมนูครับพี่น้องครับ
บ
เมนูมาตอนอ้ายซ้ายครับอ้ายฮักอ้ายคำมอดเพิ่นว่าเพิ่นอยากฉลองเตาแก๊สนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศ ว่าพ่อถือเข้าไปแล้วอ้ายคำมอดสิว่าจังไดพี่น้องไปติดตามครับ เอา
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบรรยากาศสดๆตอนนี้ครับอยู่หน้างานนะครับเนาะ
ครับ ครับ
เราอยู่กันที่บ้านพลครกนะครับตำบลพลครกครับอำเภอ
ครับ อำเภอท่าตูม
ท่าตูมครับ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะ
ไป
ครับ ตอนนี้ครับเฮามีของมาตอนมาฝากผู้ใดเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามครับ
มาแล้ว
มาและบอก
เออ
โอ้นี่บอกคนที่เข้าตามหา
เออ
สวัสดีครับพ่อคำม่วนครับ
โอ้
ขึ้นมา
ข่อยมีหยังมาฝากเจ้า
สวัสดีพ่อยุทธนะครับ
อิหยัง
ซ่อง
นี่
ซองหยัง
ข่อยมีซ่องมาฝากเจ้า
เอ้า มันแม่น
เพราะว่าเห็นเจ้าตัดผมไม่รอโพด
เออก็เลยต้องมีซองมา
ข่อยก็เลยมีซ่องมาฝากเจ้า
เนี่ย
เออ
แต่ความจริงอะซ่องนี่มอบให้แก่ผู้บริหารหนุ่มหมัดโกโจยมนินทร์
อา
ของฝาก
แต่ของฝากของข่อยอีหลี
เนี่ย
คือตัวนี้
อยู่นี่
นะ
ของฝาก
เห็นว่าอยากฉลองเต้าแก๊ส
เนียน
อยากฉลองเตาแก๊ส
แมน
บัดนี้เอาหยังมาฝากบัดนี้
ห่วยห่วย
ฮ้วยหยัง
โอ้ย
โอ้
เอาไหมเอาไหมเออกลับถ่ายเพิ่นก่อนพี่น้อง
ย นี่ครับไทยของส่อง
เอา
โอ้ยก็แนวแซ่บล่ะเนาะนี่เนาะ
คำมอสนะครับ นี่ครับ
ไก่บ้าน
ไก่ไก่ไก่บ้านแท้ๆครับ
ไก่บ้าน
ครับแท้ร้อย
ใช่
เป็นหยังจั่งว่าไก่บ้าน
เปอร์เซ็นต์ครับ
ไก่บ้านเขาขามาจากบ้านไหม
อ้าวมันอยู่นาบ่ได้ติ
อืมอยู่หน้ามันก็อยู่ได้ แต่ว่าไก่มันอยู่ในบ้านไหม
จะเป็นไก่บ้านคือเรา
เออแต่ว่าไก่ข่อยกันไปหาไปยามข่อยสิบ่ได้กินไก่บ้านเด้
เป็นอย่าง
ไก่นา
เอออ๋อเออ
อ๋อ
เขาเลี้ยงอยู่
เลี้ยง
บ้านนี้
นาแม่นบ่
อยู่นา
พักหญ้าสวนครัวรั้วกินได้
โอ้เดี๋ยว
จากเฮือนพ่อบี้
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดสิมีหม้อจะมีหม้อบ่นี่เดี๋ยว
หมอก็มีหมอนั่นแหละหมอ
ของเราบ่ได้เอามาจักอย่างเลยนี่
อ้าวสองเสียวเอาแล้วบัดนี้สองเสียวเคลียร์กันแล้วบัดนี้
ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ามันสิ
โอเค
มันสิเหลือหมอบ่ซั่นล่ะเพราะว่าหมอก็บ่ใหญ่ปานใดได้อยู่ดอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเป็นหมอครัวแม่หนุ่ยบ่
เออ เออ เอาเอามาก็ได้เดี๋ยวให้มาหาจัดการเนาะ
นี่บ่
เอามาหาจัดการ
เอาติล่ะไป
แต่ว่าสิคั่วถ่าสิคั่วถ่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าคำมาเดี๋ยวเขาสิฆ่า
ไป เฮาสิยากเฮาสิยาก
แม่น
เบิ่งผักเบิ่งดู
ฮะ
ได้ฮอดหน่วย
ครบบ่บักหูด
โอ้ยครบหมดเลยตัวนี้
บักหูดก็มีหน่วย
อืมบักบักกูดบักกูด
โอ้ย เดี๋ยวข้อยจัดการให้
ย่านย่านแต่บ่อยากว่าเป็นบักกูด
ห้ามบอกว่าแซ่บนะ
บ่แม่น เดี๋ยวอ้ายข่อยสิว่าให้ฟังข่อยสวนสวนแล้วสวนอีกว่าไปเฮือนข่อยแหน่ไปเฮือนข่อยแหน่
มันจั่งซี้ มื้อนี้ข้อยมาข้อยผ่านบ้านเจ้ามาอยู่ บัดนี้ข้อยก็ว่า โอ้ย เสี่ยบี้คือสิ
นอนแล้ว
เออ ข้อยก็เลยลวงเลยเลยมา
ข่อยนอนจักโมงว่าโมงเช้านี่เจ็ดโมงเช้า
เจ้า เจ้า LINE หาข้อยตีห้าเดะน่ะ เจ้าย้าน
ตีห้าข่อยยังนั่งย่างหมูอยู่แหม
ก็นั่นล่ะ บัดนี้ข้อยข้อยมานอนอยู่หม้องนั้นแหม ข้ามสะพานนั่นเลย อั่น บ้าน บ้าน
บ้านเสียว
บ บ่บ้านเซอิหยังเกาะ
บ้านอีเซ่
เออ บ้านอีเซ
นอนอยู่ข้างห้วยทับทันน่ะ
อยู่ในป่านั่นแหม
เออห้วยทับทัน
ป่า
มันสิมีเดินอยู่นั่นน่ะ
เลยสะพานมาหน่อยเดียวมีเดินเป็นวัดป่า
เออเป็นวัดป่า
อ่าข้อยนอนอยู่หั่นบัดนี้ตื่นมาประมาณสัก
คือว่าไปนอนอยู่หม้องนั้นเด้หม้องนั้นอิหยังก็หม้องรอๆแม่น้ำนะ
เออแม่น้ำห้วยทับทันน่ะ
เงียบสงัดดีตัว
เราก็นอนหม้องนั้นล่ะ
แขก็มาคาบคอข่อยตอนตัวเนาะ
เออ
หม้องมีพระพุทธรูปอยู่นั่นแหม
ก็นั่นแหละเรานอนหม้องนั้นล่ะวัดป่าอิหยังนั่นน่ะ
เออนั่นล่ะนอนพระพุทธรูปนั่นล่ะ
ที่เดินนั่นเดิน
เออ
มีรูปช้าง
อยู่กลาง
เออ
มีรูป
เป็นหยังจั่งข้อยชวนเจ้ามานอนเรือนหนูบ่ นอนเสร็จปุ๊บตื่นเช้าข้อยสิพาเจ้าไปร้านมือสอง
เออ
โอ้การญี่ปุ่นน่ะ
เพราะว่าเขาลงของใหม่เพียบเลย
แม่นของบักอย่างหลาย
มันไปได้มันก็บ่มีเงินซื้อเขามันก็สิไปก็ส่ำนั่นล่ะ
เอาไปเบิ่งแล้วก็ย่างเป็นกิเลสตั่ว
เอาออกมาเพื่อนออกมาเฮ็ดไปน้ำบอกกันไปพร้อมมันเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบเอ็ดสิบ
เออ
เอาเอามีดมาให้แหน่เขียงมีบ่
สิบเจ็ดนาฬิกา
ไงโอ้ย
อันนี้บ่ได้
เอามาหาถือให้เราแหน่น่ะ โอ้ยถือไปพุ่นละเออถือไปค้นหาของพร้อม
เออแม่น
พี่น้องทางใดมาหาเจ้าน่ะ
อันเพิ่นเรามาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งตั่ว
โอ้ มาแต่ไสอะ
เรามาเรามาแต่สุรินทร์ไปถามมันมึงดู
โอ้ เดี๋ยวสิถามเพิ่นก่อนแต่แต่ว่าคลิปนี้ เอาคุยกันกับอ้ายชายก่อนเต็มๆก่อน
มีดมีดขั้วไก่มันตรงอันนี้เนาะ
อืม
ข้อยคิดฮอดเจ้าอย่างแรงเลยย่างหมูไปนำก็โอ้ย
คิดฮอดอยู่
อยากให้ไปชิมฝีมือหมักหมู
เขียง
ข้อย
ข้อยแหม
มีบ่เคยมีเขียงบ่
นึกว่าเจ้าคิดฮอดข้อยเสี่ยบี้
จมหาแล้วจมหาอีกอยู่
เจ้าบ่จ้ามบ่สมัครบ่
อืม
ฮึอ้าย
อันใดก่อน
เจ้าบ่จ้ามบ่สมัครบ่เวลาข้อยจมหา
งามบ่ได้หยังเลย
เอาเว้ย
ถ้าสิชวนอ้ายชายใหญ่ยงอ้ายยงยุทธไปนำก็โอ้รถหกล้อพู้นเนาะ
บ่ได้ดอกครับซ้ำใดซ้ำหนึ่งผมถ้าเป็นคนทายใหญ่ตัว
เออ
เออ
ชายใหญ่หม้องใดไปจอดในเดินวัดแหล้ว
ไม่ เงี้ยที่คงคงแคบๆเนี่ยเสาฟืนเสาไฟเนี่ยผม
เดี๋ยวอยู่นี่ก็เด้อข้อยย่างไป
นั่นตัว
มื้อนี้
มีเขียงบ่เฮ้ยมีเขียงบ่เนี่ย
มื้อนี้เราสินั่งเบิ่งหมอลำอยู่ฝั่งพี้ดอก
โอเคเดี๋ยวเอาเขียง เดี๋ยวฝากมาหาถือกล้อง
ฮะ
ฮะ
เราสินั่งเบิ่งหมอลำอยู่ฝั่งพี้ดอกมื้อนี้
พี่แล้วเบิ่งทั้งพี่แล้วจังสิได้เบิ่งเนาะ
แต่โคตรสมบัติถือไม้มานั่งบอกอยู่เด้
เออ
ถือไว้แฟนเพลงพี่น้องอยู่แล้ว
โอ้ หันมาทางพี่ โอ้ย อีแม่ มานอนท่าผู้ใดน้อนี่น้อมานอนท่าอุ๋งอิ๋งบ่อีแม่ มาจากไสเนี่ย สุรินทร์มาจากเมืองสุรินทร์บ่ โอ้สเรนสเรน
แล้วล่ะไปจังไดล่ะพ่อคำมอด
ถาม มาถ่าเรื่องหยังไงแม่ ผู้ใดล่ะเป็นคนถ่าผู้นี้ผู้น้องหรือผู้พี่ เป็นพี่น้องกันแม่นบ่นี่ เออ
พี่ผู้นั้นเป็นน้อง
พาผู้น้องบ่มาหาจับมืออีหล่าบ่
ว่าจั่งซั้นล่ะ
เออ
ท่านพ่อเขาเขาบ่ทันมา
โอ
กำลังไปหาเขียงอยู่ครับผม
้ เป็นจั่งใดคือจั่งว่าอยากพ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งคักแท้
ป่วยแล้วทีนี้ก็บนบานบอกว่าถ้า
ถ้าหายบ่
ถ้าหายก็สิได้มาพ้อเพิ่นอยากมาพ้อเพิ่น
พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ
มันก็หาย้ดี
ยนี่ล่ะสะออนจั่งซี้ล่ะ
หายดีก็เลยพาพี่น้องขับรถมา
ครับ
ว่าเพิ่นอยู่ไกลจั่งซี้ก็เลยมา
ครับ
ซะว่าซั่นถ้าอยู่ไกลบ่มีปัญญาไปดอกว่า
ครับ ก็เลยมานอนท่าเลยเนาะ
ก็บ่พ้อเขาก็ต้องนอนท่าวะเนาะ
นั่นแหล้ว
มันก็บ่ใกล้บ่ไกล
แล้วบัดนี้สิรอเบิ่งอีหล่าบ่รึว่ามาจับมือซื่อๆแล้วก็สิกลับ
ก็สิมาเฮ็ดความเข้าใจกับเขาว่าเรานี่ได้บนบานไว้แล้ว เราได้หายดีแล้ว
อ๋อ ครับ
ฮะ
เออ
ก็อยากมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนำ
ครับ
ตัวจริงบ่ทันได้เห็นจักเทื่อ
บ่
เห็นแต่แต่จั่งซี้ล่ะ
ในคลิปบ่ ตัวจริงก็คือแม่นี่แหละ ตัวผู้น้อยๆคือแม่นี่ล่ะ
ตัวจริงบ่ทันเห็นจักเทื่อ
เป็นผู้ตาเอาะตาเอาะคือแม่นี่ล่ะ
อยากเห็น
อีหลี
อยากเห็นตัวจริงเพิ่นนำ
ขนาด ขนาดคุณแม่ เฒ่าแล้วก็ยังเป็นผู้สาวตาเอาะอยู่เนาะ
สาวนี่แหมอีแม่ของเฒ่านี่แหม
บ่
ผู้ดีแต่เป็นสาวคือสิผู้ดี
แม่น เบิ่งผิวพรรณแล้วเพิ่นเป็นตาเอาะตาเอาะ คืออีหล่าล่ะนี่
เพิ่นเป็นเจ๊กเด้เสี่ย
เตี้ย
แม่นี่แม่เลาเป็นเจ๊ก
เป็นเจ๊กว่ะ อ๋อ
อันนั้นเจ๊กแท้
อันนี้เจ๊กแท้
พ่อก็เจ๊กพ่อก็เจ๊กแม่ก็เจ๊ก
ครับ
อันนี้ลูกครึ่ง
สุรินทร์แท้ อ่า
อันนี้ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอ่า
อันนั้นบ่ครึ่งได้น่ะเต็มเลย
อันนี้บ่ครึ่งว่ะ
ของแท้เจ๊กแท้
อ๋อ
ได้ผัวก็เจ๊ก
ครับ เดี๋ยวมื้อแรกเนาะสานฝันเนาะแม่ติงด้วยสิพาอีแม่ไปสานฝัน พอหยุดตัวเนาะเอา
เสี่ยบี้พาไปได้หมดล่ะ
โอ้ยก็บ่ล่ะกับ
แม่รู้จักเสี่ยบี้บ่แม่
พาไปนำกันนี่ล่ะ
เสี่ยบี้
อันเขาตาดำ
บ่
เออ
ขอบตาดำมาทางหลังเสี่ยบี้เสี่ยบี้มากกว่าตะรุ่นแรก
ครับ
อันนี้บ่รู้จัก
บ่รู้จัก เออบ่มีไผรู้จักผมดอกอีหลี
เดี๋ยวให้เสี่ยบี้พาไปหาลูกสาว
เพราะว่า
คนรูปหล่อบ่มีไผรู้จัก
ก็ได้บ่ได้ยากดอก
นี่เห็นบ่คนรูปหล่อ
ฮะ เอ๊ปากหวานจั่งซี้ตั่ว สมพอเพิ่น
ยังวะ
แฟนเพิ่นก็หล่อแม่นบ่
ปากก็หวานว่าซั่น
ปากหวานจั่งซี้แม่นล่ะ
อีแม่ปากหวานเป็นคนเสน่ห์
เออเสน่ห์แรงในใจสาวนี่แน่ๆๆๆนั่นแน่นั่นแน่
แรงเลยเดะคนปากหวาน
โอ้สิหวานส่ำใดเนาะ
ก็หวานนั่นแหละบ่ซั้นเพิ่นบ่ได้ผู้บ่าวหล่อดอก เอามื้อแลงเนาะจั่งค่อยไปพ้ออีหล่าเนาะแม่เนาะ
ให้เพิ่นมาพ้อ
ครับ
มาแล้วมาแล้วก็เราก็ไปเว้ากันสองสามคำก็สิเมือเท่านั้น
เออก็เราอยู่บ่ไหวดอกเพราะว่า
เอ อ
หนึ่งบรรยากาศย้านฝนตก แล้วก็เครื่องเสียงมันดังเดะแม่
ดังก็อันนี้ อันผู้ขับก็ตาบ่ด
เนาะผู้ขับก็ตาบ่ดี
ี
แสดงว่าเพิ่นเฒ่าแล้วตั่วผู้ขับนั่นก็น่ะ
ก็เฒ่าแล้วล่ะ
เฒ่ากว่าแม่อีกตั่วนี่
เฒ่ากว่าแม่
เนาะ เพราะว่าเพิ่นตาบ่ดีเดะโอ้แซวเด้อแซวเด้อจ้าแซวเด้อ
ตามัน
บ่ได้บ่ได้เว้าอีหลีดอกเว้าแซวเว้าแซว
อายุมันน่ ที่ถูก
พู้นน่ะ50คือจั่งเป็นสาวตออ้ออยู่
สาวตัวบ่มีผัวเนาะ
โอ้ย พอดีเลยบัดนี้ข้อยโสดละแม่เอ๋ย
อันนี้ก็บ่มีผัว อันนั้นก็บ่มี
<laughs> เอาคลิปนี้หยอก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 แม่เพิ่นครับ ต่ออายุเพิ่นตัวหยอกเพิ่น
อีแม่เลาเว้าดีเดะแต่อีแม่เลาบ่ค่อยปาก
แม่นอันไหน อันใดพาเพิ่นม่วนก็เราก็หยอกเพิ่นตัวพี่น้องแม่นบ่ล่ะ
ค่อย
อีแม่เนี่ยเลาบ่ค่อยปาก
ครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
คือว่าถามชื่อเบิ่งแหน่
ฮู้ชื่อเพิ่นอยู่
ซื้อหยัง
ชื่อว่าจั่งใด
ฮะ
ชื่อว่าจั่งใดเอ๋า
แม่ถามดีเลยข้อยฮู้ชื่อเจ้าได้
อ้าวบอกมา
เออ
ฮะ
ชื่อว่าจั่งใดบอกมา
แม่ แม่ขึ้นต้นด้วยตัวหยังอะนะชื่อเจ้า แม่
ฮะ
แม่ขึ้นต้นด้วยตัวหยังชื่อชื่อแม่
ตัวโอ
ตัวอ
อ่า
อุ๋งอิ๋งก็ไปแล้ว ตัวออเจ้าอะ
บ่แมน
ฮะ
บ่แมน
ซื้ออเจ้าอะ
บ่แมน
โอ้ยซื้อหยังกันน่ะ
ซื้ออู
อุโอ้ยบัดได้แท้แม่ซื้ออูนี่เอง
เจ้าสัวถามชื่ออีแม่เสี่ยบี้
หูอยู่ว่ามัน
ฮู้อยู่บ่ว่าว่าข่อยตัวถาม
อันนั้นอัด
อัด
ออัดคือกัน
ออัดออุพูดนะสองสาวสกุลตัวอ
อุกับอัด
อุกะอัดกะอุงอิงโอ้สามอเลยสามสาว
สมพร สมพงษ์กัน
สมพงษ์กันเนาะโอ
ให้แม่ถูก
้
ให้แม่ถูกลอตเตอรี่เด้อ
เว้ยขนาดข่อยซื้อทุกงวดทุกงวดข่อยก็เพิ่งถูกสามตัวองหนึ่งนี่แหละ
ถูกแล้วคอยสิมาเอาพวกเจ้าไปอยู่ไปเรียนอยู่บ้าน
ไป โอ้
บ่ได้รางวัลที่หนึ่งก็ตามยันหา
มันมีหม่องลงบ่ล่ะ มันมีหม่องลงบ่ล่ะอยู่บ้านนั่น
ก็หายสบายมาก
โอ้พุ่นน่ะ
มีสนาม
มีเดินบ่
เดิน นี่สนามแบบเดียวกัน
แบบเนี้ยแบบนี้บ่เอามันแคบ
บ่บ่แคบหรอกอยู่หัน
เอากว้างๆคือลานช้างเลยแหม
กว่า เออ
ลงลานช้างได้บ่
ฮะ
ลงลานช้างได้ไหม
โอ้ก็สำคัญนี่ละพูดละพูดละ
พู้นน่ะพู้นน่ะโอ้ที่เพิ่นหลายครับพี่น้องครับ
นั่นก็สนามกีฬาเนาะ
ที่เพิ่นหลายครับ ครับ ที่เพิ่นหลายครับ
ให้ถือก็แต่ล่ะสิพาไป
ลูกสาวเพิ่นก็โสด ลูกสาวเพิ่นก็โสดครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นหลายฮะเตี้ย
เอากันพ่ออายุใส่ก็อยู่รัตนะนี่ใส่ก็เอิ้นที่ว่าเขามาเล่นรัตนะอีกคนรัตนะได้ครับนี่
สอนอยู่รัตนะบ่ครับ อ๋อ
นี่เราอยู่รัตนะเลย
ผมอยู่รัตนะ เรียนโรงเรียนเดียวกันกับไอ้นางหงาสุรชัยนางหงาเป็นรุ่นพี่ รหัส 001 ผมรหัส 133
โอ้คนละรุ่นไกลกันครับโยกกันวางซั่น
แม่น เอาพี่น้องคลิปนี้ทั้งช่องซีบีฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อผู้สาวตาอ้อตาอ้อแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับพุ่นน่ะเพิ่นเขินเฮ้ยยายอุเขินแล้ว เอา
บ่หูเขินจักสัตว์
ฮะ
บ่เขินจักสาด
เตี่ย
แม่เราว่าบ่เขินจักสาด
เอาพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ